สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 2565 ก็วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกของปี 2565 ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไม่ว่าท่านจะรับชมเพื่อความบันเทิงหรือว่าชมเพื่อการเรียนรู้ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ช่องของเราเป็นช่องน้องใหม่จำนวนผู้ติดตาม ยังไม่ถึง 1,000 ซับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาให้กำลังใจเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ หรือว่าเพื่อนๆที่คิดอยากจะเป็นช่างตัดผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีจับหวีกับหวีให้กับมือใหม่ ซึ่งเป็นมือใหม่จริงๆ เพราะว่าก้าวแรกของช่างตัดผม หากเราจับหวีกับหวียังไม่ถูก เวลาทำงานจะทำให้เราขาดความมั่นใจ ฉะนั้นผมก็จะพามาดูวิธีการจับหวีกับหวีกับยังไง วิธีการแรก <coughs> คือลักษณะการจับหวี คือจับลักษณะนี้นะครับ จับลักษณะนี้คือกลับ ไถกลับ สำหรับวันนี้ผมจะทดลองสาธิตการตัดผมทรงเรียนโดยการจับหวีแล้วก็กลับหวี ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าการกลับหวีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมือใหม่ ก็ลองดูนะครับว่าจับยังไงกลับยังไงลองฝึกลองทำตามดูนะครับ ลองฝึกแล้วก็ลองกลับทำตามดูนะครับ ลักษณะการกลับหวี จับหวีกลับหวี การจับหวีเก็บขอบกลับยังไงเก็บขอบยังไงคือวิธีการเก็บขอบ กลับมือจับหวีให้ถูก <coughs> หลังจากที่เราจับหวีกลับหวีถูก มันก็จะทำให้เราตัดผมง่ายขึ้นนะครับ ผมจะลองทำให้ดูการตัดผมทรงเรียน เริ่มต้นยังไงนะครับ ก็คือ เริ่มต้นจากส่วนบนนะครับ ส่วนบนคือไถลากมาด้านหลังนะครับ ส่วนบนไถลากมาด้านหลัง นะครับ ลักษณะการเก็บขอบ <coughs> เราก็เก็บตามส่วนขอบ คือแรกๆเราขอให้เพื่อนๆที่เป็นช่างใหม่เนี่ยจับหวีให้ถูกก่อนนะครับ การจับหวี หากเราไม่มีหุ่นเราก็ใช้ขวดไถหรือเราก็ซื้อหุ่นอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ซื้อหุ่นมาแล้วก็มาฝึก จับหวีแล้วกลับหวีนะครับ จับหวีกลับหวีแล้วก็ลองตัดดูลองลักษณะ การตัดเหมือนกับที่ผมทำให้ดูนะครับ หลังจากเราจับหวีใหญ่ไปแล้วนะครับ คือหวีใหญ่ลักษณะการตัดทรงนักเรียน คือการ ใช้เก็บด้านบน คือลักษณะเราฝึกการจับหวีใหญ่ ลองหวีตัดด้านบนทีนี้เราจะใช้หวีเล็กการใช้หวีเล็กคือการจับหวีเก็บกับหวี ระหว่างช่วงขอบเราต้องฝึกการใช้หวีเล็กทีนี้ผมก็จะพาให้เพื่อนๆเราดูวิธีการจับหรือกลับหวีเล็กนะครับ คือลักษณะการจับหวีเล็กคือลักษณะนี้นะครับ แล้วกลับเราต้องฝึกกลับจับกลับนะครับ ทีนี้เริ่มต้นการเก็บขอบโดยการใช้หวีเล็กคือลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆลองฝึกแล้วกลับ ลองฝึกแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ ไถลองดูนะครับฝึกกับจับหวีนะครับ คือลักษณะการเก็บขอบ การเก็บขอบของหวีเล็ก ไม่ว่าจะเป็นทรงอะไร ก็ในลักษณะเดียวกันคือลักษณะการตั้งหวีประมาณ45เราต้องฝึกจับหวีให้ถูกกับหวีให้เป็นนะครับเรา เริ่มต้นการทำงานเนี่ยถ้าเราจับหวีกับหวีคล่อง การไถผมหรือว่าการเก็บผมเก็บขอบเนี่ย จะทำให้เราง่ายขึ้น ทีนี้การเก็บขอบ ผมรองทรง การเก็บขอบผมรองทรง ลักษณะการเก็บก็เหมือนกันครับคือ เราก็เริ่มต้นจากการเก็บขอบแล้วก็ฝึกการ กลับหวี ถ้าเรากลับหวีเก่งหรือคล่องการเก็บขอบการทำงานมันก็จะง่ายขึ้น ก็คือวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการวิธีการจับหวี นะครับคือการจับหวีอยากให้เพื่อนๆอยากจะให้เพื่อนเนี่ยจับหวีให้ถูกก่อนแล้วคลิปวิดีโอต่อไปผมก็จะ มาแนะนำวิธีการตัดจริงๆไถจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ผมก็อยากจะให้เพื่อนฝึกกับหวี โดยการที่ ถ้าเราไม่มีหุ่นเราก็ต้องใช้ขวดครับฝึกกับหวีจับหวีจริงๆนะครับ ถ้าเรากลับหวียังไม่ได้เนี่ยเราจะไปตัดทรงอะไรก็ยังไม่ถนัดก็ยังไม่เก่งเราก็ต้องมีหุ่นหรือมีขวด ก็ทางที่ดีผมอยากให้เพื่อนๆซื้อหุ่นเหมือนที่ผม ทำให้เพื่อนดูนะครับซื้อหุ่นมาเราก็ลองมาฝึกทำตามเหมือนกับที่ผมทำให้ดูนะครับเลย ทีนี้ผมก็จะมาเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆที่ อยากจะเข้าใจการใช้ฟันรอง ตัดผมทรงนักเรียนนะครับ สำหรับทรงนักเรียน ที่ผมทำวิดีโอไว้ผมก็จะตัดโดยการใช้ฟันรองเบอร์ 4321 ก็ลักษณะการตัด ทรงนักเรียนนะครับ เราเริ่มต้นจากด้านหน้าเบอร์ 4มาถึงขอบหลังก่อนนะครับ มาถึงส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ผมขีดเป็นเส้น เริ่มต้นจากไถมาถึงตรงนี้คือลักษณะของเบอร์ 4ไถรอบหัวนะครับ ไถรอบหัวเหมือนทรง skinhead หลังจากเราใส่เบอร์ 4รอบ ลักษณะตามเส้นนะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นเบอร์ 3เราจะมาเริ่มต้นการใช้เบอร์ 3อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เราก็เริ่มไล่จากเบอร์ 3ตรงนี้นะครับเพื่อนๆไล่จากตรงนี้ คือไล่ มาถึงเส้นตรงนี้เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับข้างหน้าเราไม่ต้องเก็บเราเหลือไว้ เราเริ่มจากตรงนี้ครับ เริ่มจากตรงนี้ มาถึงเส้นตรงนี้ เราก็ทำลักษณะเดียวกันคือเริ่มต้นจากจุดนี้จุดขอบตรงนี้นะครับของเบอร์ 3เบอร์ 3ก็ไล่เหมือนเดิมเหมือนทรง skinhead ครับไล่เหมือนเดิม ไล่ให้ถึงเส้นขอบนี้ทีนี้หลังจากไล่เบอร์ 3เสร็จ เราก็มา ใส่เบอร์ 2ครับ การใส่เบอร์ 2เมื่อตะกี้เราเริ่มเบอร์ 3จากจุดนี้ เราก็มาเริ่มจากตรงนี้เลยครับเราดูระหว่างหูครับระหว่างหูตรงกลาง เราเริ่มตรงนี้เลยครับ เริ่มไล่จากตรงกลางกลางหัวนะครับก็เริ่มไล่ขอบ ไล่ขอบ นะครับเพื่อนๆไล่ขอบ คือจากตรงกลางหู นะครับ มาได้ ลักษณะการไถให้ยกปลายปัตเตอร์เลียนเล็กน้อยนะครับ ลักษณะการไถเบอร์ 2ช่วงไถข้างให้ยกปลายปัตเตอร์เลียนขึ้นเล็กน้อยนะครับ ยกปลายปัตเตอร์เลียนขึ้นเล็กน้อย เราก็ไถลักษณะเหมือนทรง skinhead ครับ ทีนี้หลังจากเราใส่เบอร์ 2ครึ่งรอบทีนี้เรามาใส่เบอร์ 1ครับ การใส่เบอร์ 1เมื่อตะกี้เราใช้เบอร์ 2เริ่มต้นจาก กลางหูหรือว่าครึ่งหัว ทีนี้เราเริ่ม ใช้เบอร์ 1ให้เพื่อนๆดูตรงเส้นนะครับ ให้เรา ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ 1เริ่มไถด้านล่างขึ้นไปนะครับทีนี้ เราใช้ปัตเตอร์เลียนเริ่มไถ ขึ้น ไถขึ้น ไถขึ้นเหมือนลักษณะ ทรงนักเรียนแต่เราลองหวี เราไถขึ้นไป ยกปลายปัตเตอร์เลียนขึ้นเล็กน้อยนะครับลักษณะยก คือยก ไถขึ้นให้ถึงเส้นขอบนะครับ ให้ถึงเส้นขอบ นะครับเราก็ไถให้รอบเลยครับ นะครับเพื่อนๆไถให้ถึงขอบ ไถให้ถึงเส้น เราจะใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งไถให้ถึงเส้นส่วนบนนี้เราไม่ต้องนะครับ หลังจากเราไถปัตเตอร์เลียนถึงขอบเส้น ทีนี้ผมบางทีมันอาจจะมี ไม่เท่ากันบ้างเราก็ใช้หวีเก็บ เราก็อาจจะใช้หวีใหญ่เก็บแต่งส่วนที่มันไม่เท่ากัน ที่มันโผล่ ทีนี้เราก็มา เก็บขอบด้านข้าง ก็วิธีเก็บขอบด้านข้างก็คือ ไถลักษณะนี้เหมือนเดิมนะครับคือเก็บลักษณะเดียวคือให้เก็บอยู่ในระหว่าง เส้นนะครับเราไถขึ้นมา เราให้เก็บอยู่ระหว่างเส้น ระหว่างแง่ผม นะครับให้เก็บอยู่ระหว่างแง่ผม นะครับสำหรับเบอร์หนึ่ง ครับ คือลักษณะนี้ ให้เก็บอยู่ระหว่างนี้นะครับเก็บผมไม่ได้ นะครับเราก็เก็บ ครับ คือ ลักษณะ ผมอธิบายก็อยากจะให้เพื่อน ดูภาพจากวิดีโอที่ผมทำวิดีโอแล้วก็ ดูลักษณะการบรรยายคือลักษณะการบรรยายบางทีมันอาจจะ เข้าใจยากหน่อยนะครับแต่ว่า ให้เพื่อนๆดูภาพประกอบด้วยนะครับว่าลักษณะการเก็บขอบเนี่ยก็อยู่ประมาณตามเส้น ขอให้เพื่อนๆแรกๆที่เป็นช่างใหม่เนี่ยขอให้เก็บขอบใช้หวี คือคลิปนี้ผมจะเน้น ให้กับเพื่อนๆฝึกการ จับหวีกับหวีให้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆจับหวีกับหวีได้ก็ เพื่อนๆก็จะทำงานง่ายนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมก็จะพาเพื่อนมาดูวิธีการ ไล่เฟด ทรงรองทรงสั้นรองทรงสูง การไล่เฟด ทรงรองทรงสั้นหรือรองทรงสูง เราจะใช้ฟันรองแบบไหนเริ่มต้นจากจุดไหนก่อน ขอให้เป็นคลิปหน้านะครับเพราะว่าช่วงนี้เวลาก็ จะหมดนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆลองฝึกการจับหวีกับหวีดูนะครับ เพื่อนๆแล้วก็คลิปต่อไปผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ไล่เฟดการใส่เบอร์รองเริ่มต้น ขอบบนขอบกลางขอบล่าง ว่าเราจะ ใส่เบอร์แล้วก็ยกไล่ยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะให้เพื่อนลองฝึกการจับหวีดูนะครับว่า เราจับหวีคล่องไหม คลิปนี้สำหรับมือใหม่จริงๆนะครับเพื่อนๆที่เก่งแล้วเดี๋ยวผมขอคลิปหน้าผมก็จะอธิบาย การ ไล่เฟดทรงรองทรงสูงรองทรงสั้นนะครับ ก็เพื่อนๆลองฝึกทำตามดูนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมครับ